เออชัดอยู่
โอเคครับคุณบอล
ครับผม
คุณบอลผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งก่อนเนี่ยผมมาแล้วเจอพี่ไกด์เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้แล้วก็เจอน้องทีนี้เมื่อกี้เจอเจอน้องผู้หญิงด้วย ทีนี้ปกติเนี่ยไกด์ทั้งหมดมันกี่คนต่อรอบ
ก็ ปีนี้คือเราจะรับสมัครกันเพิ่มทุกๆปีแล้วพี่เพราะจะมีกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยด้วยนะครับ อย่างปีนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณสองร้อยแปดสิบได้
สองร้อยแปดสิบแสดงเขาอยู่เวรกันใช่ไหม
เปล่าพี่อยู่ที่ว่า ใครที่ว่างขึ้นมาก็สามารถขึ้นมาช่วยบนนี้ได้ครับ
อืม
เพราะอย่างตอนเช้าเห็นไหม นั่นไอ้ไกด์อาจจะไม่พอนักท่องเที่ยวช่วงเช้าไงครับ
ครับครับ
ถ้าใครพร้อมสามารถขึ้นมาได้ครับ
อืม
อย่างวันนี้ก็ประมาณสักที่เห็นจับเบอร์กันประมาณสักร้อยแปดสิบน่าจะได้ครับ
อืมอันนี้พี่ถามได้ไหมเวลาที่เรามอบสองร้อยบาทเนี่ยน้องต้องไปแชร์ที่กองกลางไหมหรือว่าเอาเงินบริหารยังไง
สองร้อยบาทนี่คือเราจะหักยี่สิบบาทเข้ากองกลางของมัคคุเทศก์นะไม่ใช่อุทยานนะฮะให้เฉพาะกลุ่มมัคคุเทศก์นะพี่
เอารวมกันเอากองกลางไว้
ใช่ครับส่วนร้อยแปดสิบนี่คือเป็นของเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไอ้สองไอ้ยี่สิบบาทตรงนั้นคือไปรวมก็เอาไว้ใช้แบบพัฒนาเส้นทางที่เราเห็นนี่นะฮะ เอาไว้เป็นงบดับไฟป่าทุนการศึกษาเด็กในหมู่บ้านบ้างเงี้ย
อืม ทีนี้เนี่ยมันมีไหมว่ามาเป็นไกด์แล้วให้ออกไปด้วยอะไรก็ตามแต่หรือออกไปเองอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าแบบไม่ทำอย่างเงี้ยครับอ๋ออยู่ที่เราแต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
มันสมมติว่าอย่างปีนี้ผมสมัครใช่ไหมครับผมไม่พร้อมจะเดินผมไม่เดินก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ไออายุน้อยสุดคือเท่าไหร่
วันสิบสี่ครับ
แล้วมากสุด
มากสุดเขาไม่ได้จำกัดอะพี่อยู่ที่ว่าเดินไหวไงครับ
อืม
อย่างมีไกด์บางคนก็หกสิบแปดก็มี
อืม
สิบแปดยังเดินได้
ใช่ครับ
ก็เขาเขาเดินบ่อยมั้งเออแต่ไอ้คนที่เขาก่อนก็อายุมันหกสิบกว่าเหมือนกันนะ
ก็
โอ้แต่หกสิบแปด
ทีนี้ทีนี้ที่ว่าปิดปิดปิดห้าเดือนเปิดเจ็ดเดือนช่วงปิดก็คือไม่มีใครขึ้นมาเลยหรือพวกน้องขึ้นมาอยู่
อ๋อไม่ขึ้นมาเลยครับเพราะใช่เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับคือบนนี้ฝนจะตกแบบมันจะตกปรอยๆตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่แล้วจะมี
ปิดเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีลมแรงตลอดพี่เห็น ระหว่างทางที่มาเห็นพวกต้นไม้หักไหมครับใช่ครับลมมันแรงมันอันตรายอะพี่
อืมอืม ทีนี้พี่คิดอยู่ว่าถ้าเผื่อว่าพี่มาช่วงเขาปิดใช่ไหม
ครับผม
พี่จะกลับไปพักที่ที่ดอยตรงนั้นก็ได้แต่ว่าเราไม่เข้ากิ่ว
ได้ครับคือปิดเฉพาะเกี่ยวแต่อุทยานนี่เปิดตลอดครับปิดเฉพาะเส้นทางนี้เฉยครับ
อืม อืม เพราะว่าตรงแปลงปลูกผักเนี่ยเราก็พักได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะเพราะว่าตรงนั้นน่ะพี่กะมาว่าถ้าเผื่อว่าหน้าฝนมันก็จะบรรยากาศแบบฝนเลยใช่ไหมฝนตกตลอดเลยใช่ไหม
ได้ทั้งปีครับ ใช่ครับแบบมันไม่ได้ตกหนักถึงแบบในเมืองที่เห็นไหมครับมันไม่ตกขนาดนั้นพี่แต่มันตกไม่ให้เราไปไหนประมาณนี้
ตกไหมเราไปไหน <laughs> น่าจะบรรยากาศดีนะ
ครับผม
เอาเด็กๆให้หนึ่งคำถามใครจะถาม ถามเลยครับ
อ่าช่วงกุหลาบหินนะคะจะออกดอกเมื่อ
เออใช่ใช่
ช่วงไหน
ก็ออกกุหลาบพันปีวะ
ใช่เอ้ยกุหลาบพันปี
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มออกพี่แต่ที่เยอะๆจะเป็นช่วงแบบกลางๆธันวาจะเยอะครับ
พี่มาคราวก่อนกุมภา
กุมภามัน
แล้วจะเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าแต่เยอะกว่านี้
เยอะครับเยอะเพราะมันแต่มันจะมีไอ้พวกที่มันเหี่ยวดำๆบ้าง
อืม อ่าเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วแต่ฝากน้องบอลฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวแล้วนอกจากก็มีความสุขแล้วดูแลรักษาธรรมชาติยังไงเพราะเมื่อกี้เห็นพูดว่ามีมีขยะบาง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถึงแม้จะมีมัคคุเทศก์มาด้วย
บางอันก็ทิ้ง
ก็ยังมีพวกขยะ ซึ่งหลอด อย่างเงี้ยพี่ แล้วก็ไอ้ถุงที่ใส่หลอด อย่างเงี้ย
อ่า
ฝาขวดน้ำ อย่างงี้ก็มีครับ
อืม
ก็อยากให้ช่วยกันดูแลพี่ เพราะว่าป่าอย่างงี้ในประเทศไทยเหลืออีกไม่กี่ที่อะครับผม ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาแบบ ไอ้สิ่งที่เอา แล้วก็ไอ้พวก ผมเคยเห็นคนที่เอากล้วยไม้ออกไป เห็ดออกไปนะพี่ แต่ว่าก็อยากให้ขอความร่วมมือให้แบบไอ้สิ่งที่เอาออกไปได้ คือนอกจากรูปภาพกับความทรงจำแค่นั้นนะครับ
อืมโอเค
แล้วก็สิ่งที่ฝากไว้ก็นอกจากรอยเท้าก็อย่างอื่นเอา เอาออกไปให้หมดอะพี่
อืม
ฝากไว้แต่รอยเท้าแค่นั้นพอครับ
ในในในความฝันของผมนะผมคิดว่าน้องนี่เป็นคนในพื้นที่เชื่อว่าตรงนี้มันก็จะอยู่อีกนานนะมันมันมันถ้ารักษาไว้อย่างนี้แล้วมัน
ใช่ครับ ใช่รักษาไว้ก็จะอยู่อีกนาน ที่เราเอาแบบจริง ๆ คือหน่วยงานรัฐที่เขาบอกว่า เขาอยากให้เน้นเอาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปพี่ ให้บรรลุก่อน
อืม
อย่างงี้ครับ แต่ว่ากลุ่มเราเขาแย้งว่า เราจะปลูกฝังเด็ก ๆให้ใช่
เด็กตั้งแต่เด็ก
ผมก็เลยเอาตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แบบพอพูดได้ อย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วพื้นเพน้องบอลนี่อยู่ที่นี่ปู่ย่าตายายทวดอะไรอยู่ที่นี่เลย
ก็อยู่ตั้งแต่รุ่นปู่ครับ
ทีนี้ภาษาที่น้องใช้น้องลองเดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายเมื่อกี้เห็นพูดกันภาษาดอยไหมมันมีคำพูดอะไรเช่นว่าถ้ากลุ่มนี้จะพูดว่าอ่ากิ่วแม่ปานสวยมากเนี่ยจะพูดว่าไง
แล้วก็กิ่วแม่ปาน จงโก้ช่า
อ่าพวกเราพร้อมกัน
<laughs> ก็กิ่วแม่ปานเนี่ยก็ใช้แบบเป็นกิ่วแม่ปานเลยนะพี่ จงโก้ช่า
ลอง
โก้ใช่
จง
ดง
จง
ยงยง
จง
มันออกเสียงเหมือนคล้ายจะยอยักษ์ก็ไม่ยอยักษ์อะพี่
ชง
จง
ยง
ประมาณยงยงอะไรยงโก้อะฮะ
โก้
ใช่แปลว่าสวยงามมากประมาณนี้ครับ
โก้ใช่
อ้าว
ยง
หนึ่งสองสาม
กิวแม่ปาน
กิ่วแม่ปานยงโก้ใช่เย้
ยงกัวชา
<laughs> ถูกไหม
ครับผม
โอเคขอบคุณนะโอเคสวัสดีครับ
ใช่ไกลมากเลย ไปเรากลับ